สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วกับแลกันนิ ลูกกระสุนปืนลูกซองมีแบบไหนมั่งมาแลกกันครับ ลูกกระสุนปืนลูกซองมีหลายขนาดมี สิบ เกต สิบสอง เกต สิบหก เกต ยี่สิบ เกต ยี่สิบแปด เกต และจุดสี่หนึ่งศูนย์บอหน่วยวัดเป็นเกตได้มาจากการคำนวณ โดยเอาตะกั่วหนักหนึ่งปอนด์มาแบ่งเป็นลูกทรงกลมขนาดเท่าๆกัน ตัวอย่างเช่น สิบสอง เกตจะแบ่งเป็น สิบสอง ลูก เส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมจะเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของลำกล้องปืนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง สิบสอง เกตกับ ยี่สิบ เกต ลูกกระสุนขนาด สิบสอง เกตจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ในบ้านเราถ้าพูดถึงลูกกระสุนปืนลูกซองหรือปืนลูกซอง จะหมายถึงขนาด สิบสอง เกต เพราะเป็นที่นิยมและพบเห็นได้บ่อยนะครับ มาแลกันว่ามีลูกกระสุนแบบไหนมั่ง Birdshot หรือลูกปรายขนาดเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปรายจะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร จนถึง ห้าจุดแปดสี่ มิลลิเมตร ขนาดลูกปรายที่เล็กลงจะได้จำนวนเม็ดของลูกปรายมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ผลิตในไทยจะมี หกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ เม็ด แต่ละขนาดของลูกปรายจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างขนาดเบอร์สองเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปรายเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร มีจำนวนลูกปรายตะกั่วหนึ่งร้อย เม็ดนะครับ Buckshot หรือลูกปรายขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปรายจะมีขนาดตั้งแต่ ห้าจุดศูนย์แปด มิลลิเมตร จนถึง สิบห้าจุดสอง มิลลิเมตร ตัวอย่างที่ผลิตในไทยมี เก้า เม็ด ยี่สิบสี่ เม็ด แต่ละขนาดของลูกปรายจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน เช่น ขนาด OO BUCK เส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปรายเท่ากับ แปดจุดหก มิลลิเมตร จะมีจำนวนลูกปรายตะกั่วทั้งหมด เก้า เม็ด ขนาด OO BUCK เป็นที่นิยมใช้กัน ลูกปรายหนึ่งเม็ดจะมีขนาดใกล้เคียงกับหัวกระสุนขนาดเก้า มม นะครับ Slug หรือลูกโดด จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของหัวกระสุนประมาณ ศูนย์จุดหกเก้า นิ้ว หน่อยว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของลำกล้องปืนอยู่เล็กน้อย เป็นลูกกระสุนที่มีอำนาจหยุดยั้งสูงนะครับ จากการคำนวณค่า Taylor knock-out factor เปรียบเทียบระหว่างลูก slug กับลูกขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ พบว่าอำนาจหยุดยั้งแตกต่างกันประมาณ สามสิบ เท่านะครับ ปืนที่ใช้ยิงลูกกระสุน slug ต้องเลือกใช้ choke ให้เหมาะสมนะครับ อาจเกิดอันตรายหรือสร้างความเสียหายให้กับตัวปืนได้ ตัวอย่างเดย่า เอ็ม เค สิบสอง แนะนำให้ใช้ cylinder choke หรือ choke เบอร์ ห้า เท่านั้นในการยิงลูกกระสุน slug นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ